ที่จังหวัดลำปางครับ มหกรรมยานยนต์แห่งภาคเหนือ Lampang Motor Show 2024 เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ท่ามกลางความสนใจของผู้รักยานยนต์ครับ ที่ลานจอดรถด้านหลังลานฮักยูศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง นางสาวนิตยาพงษ์พาณิชย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดงานมหกรรม Lampang Motor Show ครั้งที่ 22 โดยมีนายกิติพันธ์นวลจันฉาย ประธานหอการค้าจังหวัดลำปางร่วมพิธีเปิด ซึ่งจังหวัดลำปางร่วมกับหอการค้าจังหวัดลำปาง จัดงานมอเตอร์โชว์ถือว่าเป็นงานประจำปี เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งจะนำมาสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี โดยเฉพาะกระตุ้นให้เศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ในจังหวัดลำปางคึกคักช่วงท้ายปี โดยจัดพื้นที่ซื้อขายยนตรกรรมคุณภาพ ที่ตอบสนองทุกความต้องการแต่ละค่าย รถนี่นะครับมีโปรโมชั่นน่าสนใจมากมายครับ
การจัดงาน Lampang Motor Show ปีที่ผ่านมายอดขายรถยนต์จำนวน 398 คัน รถจักรยานยนต์ 192 คัน รวมแล้ว 590 คันค่ะ มียอดขายกว่า 650 ล้านบาท สำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ 22 จากความร่วมมือของผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์รวมทั้งบริษัทของผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองพรีเมียมและอุปกรณ์ตกแต่ง นอกจากนั้นภายในงานยังมีการส่งเสริมการแสดงออกของเด็กและเยาวชน ในรูปแบบของการประกวดต่างๆ อีกทั้งยังได้เปิดลานกิจกรรมพบปะสังคมยานยนต์ และกิจกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปิน งานจะมีไปถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ค่ะ